ผอมแล้วนะคะ ช่วงนี้หญ้าไม่ค่อยมีกินก็จะผอมหน่อย แล้วหญ้าพวกนี้ก็ไม่ค่อยจะกินกัน มันบ่แซ่บใช่ไหม มันบ่แซ่บใช่ปะ กินเลย ลมๆ นี่กินเลย ไปไหนอะ สวย เป็นไรลูก เป็นไรอะ มาเลย อันนี้ป้อนนม อันนี้ป้อนนมนะคะ มันคลอดออกมาแล้วเหมือนแม่ไม่เอาอะ ตัวเท่าลูกแมวเอง เล็กมาก นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว แต่พอได้กินนม เออ ก็รอด เอ๊ะ อิ่มแล้วหรือ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หรอกทอมันเนี่ย เพราะลมแรง ลมก็เย็นเย็น ออกจะหนาวๆ ด้วยซ้ำ ขอวางหน่อยนะ มันก็ดีนะ เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะ เพราะว่ามันช่วยในเรื่อง ถ้าเวลาเราฉุกเฉินเงี้ย เออ มันก็ช่วยได้นะ <laughs> จริงๆ ฉุกเฉินเงี้ย เออ ช่วยได้ เวลาเราเดือดร้อนเงี้ย ช่วยได้จริงๆ เลี้ยงมันดี มันก็เลี้ยงเราดี ไปไหนมาเนี่ย ต้องไปถ่ายพยาธิแล้วหมาเนี่ย ให้อยู่บ้านไม่ต้องมากับแกะ ลมแรงมาก ตัวนี้เป็นแกะแก่แล้วนะคะ แต่ก็ยังให้ลูกอยู่ มันน้ำหนักมันดีนะคะ เป็นดอปเปอร์ นี่ก็ดอปเปอร์นะคะ พ่อพันธุ์ตัวคุมฝูงที่คอกก็ตัวนี้นะคะ เป็นดอปเปอร์ แล้วก็ส่วนใหญ่อันนี้เป็นลูกผสม ตัวนี้ลูกผสมนะคะ เป็นหน้าแม่น่าจะผ่าน F1 มาแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลูกมันตัวนี้ แม่มันที่ยืนหันหลังตัวนี้นะคะ นี่เป็นดอปเปอร์ผสมซันต้า ตอนแรกก็ซันต้า แต่แม่น่าจะผ่านการผสมมาแล้วรอบนึง ก็อาจจะเป็น F1 ลูกก็ออกมาตัวนี้นะคะ ก็ <laughs> มา อันนี้เป็นหมาวัดนะคะ แอบมาอยู่ด้วย ไม่ได้หมาดีๆมาหรอก ก็ได้แต่หมาจรมานี่เนี่ย อันนี้แม่ก็ไม่เอา ตอนนี้ก็หมาที่แบบโดนรังแกนะคะ ที่วัดอะไม่มีใครเอา โดนรังแก เขาก็เลยเอามา แล้วก็มาอยู่ มาหาตอนตี 3 เนี่ย นึกว่าหมาใคร เขาเอามาแล้วเขาไม่อยู่กับเขา แล้วมาอยู่กับเรา แต่ไม่เป็นไร มานี่เนี่ย น้องหญิงแม่ถ่ายคลิปอยู่ ไปทำอะไรมา ทำไมเหม็นจัง นี่ก็ซันต้านะคะ ซันต้าเป็นแกะขนเหี้ยนจ้า นี่ซันต้า นี่ ไปแล้ว แค่นี้แหละ